มันหนึ่งมัด
โอ้สบายดีตอนเช้านี่นะ โอ้นี่ สาวน้อยสองคนนี่ มาเกลือกระต่าย
เกลือ
สาวลิลลี่กับสาวการ์ตูนนะ เบิ่งพี่ดิดูลิลลี่เบิ่งเบิ่งพ่อเด้
ฮะ
โอ้นี่ลูกมันนี่นะ สมาชิกใหม่ สี่ตัว
มันเกิดตุ่มแล้วมันมาแล้วเนี่ย
สี่ตัวสี่สี่ โอ้นั่นตัวแม่ตัวพ่อมัน ตัวแม่ตัวพ่อ
เออตัวตายมาแล้วลงสูงยาวก็ลงแม่กี่พบ
ตัวยุ่ยนี่แม่นตัว ตัวแม่เนาะ ขาวดำนี่แม่นตัวพ่อ
อันนี้มันตัวแม่อันนี้มันตัวผู้
โอ้ตัวยุ่ยมันตัวพ่อเนาะตัวผู้เนาะ
เบิ่ง
โอ้ตัวขาวนี่ กินบ่ง่าย
เบิ่งนี่กินมันอยากกิน ไก่ตัวสุด